มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ จัดโครงการข้าวกล่องปันสุข ถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาในหลวงรัชกาลที่ 10 เมื่อเวลา 13 นาฬิกา นายอเนกพงศ์ คูณทรัพย์สิน ประธานมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ พร้อมคณะกรรมการมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ ได้ร่วมแจกข้าวกล่อง น้ำดื่ม ผลไม้ ยาดม และหน้ากากอนามัยมาแจกให้กับชุมชนข้างโรงซอสภูเขาทอง ชุมชนข้างป้อมตำรวจท้ายบ้าน ชุมชน 3S ท้ายบ้าน ตำบลท้ายบ้าน อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ จำนวน 200 กล่อง ในโครงการข้าวกล่องปันสุข โดยครั้งนี้ได้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 3 เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 โดยมีประชาชนมาต่อแถวเข้ารับข้าวกล่องกันอย่างคับคั่ง เดี่ยว สราวุธ คงศิลป์ ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน